Ja,
นี่
แม่ขอจับหมาหน่อย
นี่นี่นี่
แม่ทำให้มันอยู่นิ่ง
นี่นี่ไม่จับตูดไม่จับตูดจับหัว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่หมีก็มีนัดกับ อี เอ็น ดี ค่ะ นั่นก็คือจะไปรายงานตัวนะ หลังจากที่เรามาถึงที่เนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ยก็จะต้องมีการรายการรายงานตัวนะทุกคนเพื่อรับเอกสาร จริงๆในส่วน นี้รายละเอียดต่างๆอ่ะ
Over vijftig meter, neem op de rotonde de eerste afslag naar de Marknesse
แม่ก็ไม่ ได้รู้เยอะอะไรนะเพราะว่าการทำนัดนู่นนี่นั่นก็จะเป็นน้องชายช่วยกับลุงเต็ปนะคะ
Verlaat de rotonde naar de Marknesserweg en sla linksaf naar de Kamperweg.
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ตรงไหนที่ถ่ายเก็บข้อมูลได้ให้รายละเอียดได้ เดี๋ยวแม่จะเก็บเอามาทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ ตามมาค่ะ
Sla linksaf.
คือวันนี้เนี่ยเราไม่เคยไปที่นี่เลย ก็เลยออกแต่เช้านะคะ ก็เลยทำแซนด์วิชมากินในรถจ้า นี่น่ากินไหม
Zeelaan en je bestemming bevindt zich aan de linkerkant.
Okay, where we gonna park?
มาถึงแล้วนะทุกคน สำหรับตึกที่เป็นแบบตึก official ต่างๆนะคะ ก็จะมีนี่นะ เป็นเหมือนตัวช่วยสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์เนาะ ดีมากเลยค่ะ Hello. สวัสดีจ้าทุกคน ก็กลับมาจาก ไอ เอ็น ดี แล้วนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาแบบว่าแป๊บเดียวมากๆทุกคน พอไปถึงเนี่ย ไปรับบัตรคิวนะ ตามนัดที่เราได้ทำการนัดออนไลน์ไว้ นั่งรอคิวไม่นานนะคะ แป๊บหนึ่งก็ถึงคิวเราแล้วเราก็เข้าไป เขาก็ขอตรวจแค่พาสปอร์ตเราเนาะ ก็คือ อ่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันมีในระบบแล้ว พอเขาดูพาสปอร์ตเขาก็ให้เราปั๊มนิ้ว แค่นั้นนะ แล้วก็ได้นี่มาจ้าจานได้ ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กัปตันก็มี ไอ ดี เรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออีกขั้นตอนต่อๆไปที่เราจะต้องทำเนาะก็คือติดต่อศาลาว่าการ อ่าเอาหมายเลขไปยื่นโรงเรียนไปติดต่อเรื่องโรงพยาบาลเรื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยว ถ้ามีอะไรอัปเดตแม่ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมด้วยนะจ๊ะ วันนี้ดีใจมากได้ ไอ ดี แล้ว <laughs>
เผ็ด
ตรงนี้เนี่ยมีสุสานอยู่สองแห่งอยู่ข้างกันนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังจะเดินออกไปอีกสุสานหนึ่งแล้ว ตรงป้ายหลุมศพเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะดูแบบเก่าแก่มีอายุดูขลังมากอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ ตอนนี้ก็เกือบๆจะสองทุ่มได้แล้วมั้งตอนที่แม่ถ่ายคลิป ท้องฟ้าสวยมากจนอดที่จะเดินไปถ่ายเก็บไว้ดูไม่ได้เลยจ้า ถ่ายมาฝากทุกคนนะคะ มาถึงอีกสุสานหนึ่งแล้วค่ะ ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะทุกคน สำหรับที่นี่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคริสต์นิกายไหน แต่คิดว่าข้างๆก็เป็นศาสนาคริสต์เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างตรงนี้ก็คือป้ายหลุมศพอะทุกอันอะจะหันหน้าเข้าไปทางวิหารของพระเยซูค่ะ ส่วนที่แรกที่เราไปมาเขาจะหันหน้าออกนะ ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ยังไงก็เม้นตอบแม่หน่อยนะ อยากจะทราบเหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไงค่ะแวะเข้ามาดูคลิปแล้วจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็จะดีใจมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ